เทศบาลตำบลสำนักขาม เทศบาลตำบลสำนักขามเป็นเทศบาลขนาดกลาง เป็นศูนย์กลางการค้าชายแดน การขนส่งสินค้า และด่านตรวจคนเข้าเมืองทางบกใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เป็นเมืองท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อ เป็นเมืองเศรษฐกิจพิเศษ เขตนิคมอุตสาหกรรม เป็นเมืองพหุวัฒนธรรม มีประชากรหลากหลายเชื้อชาติ มีพื้นที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางกิโลเมตร มีประชากร หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คน มีประชากรแฝง ประมาณ หนึ่งหมื่น คน ปัจจุบันลดน้อยลง การคมนาคมภายในเทศบาล มีถนนกาญจนวนิช ขนาดสี่ช่องจราจร เป็นถนนสายหลักระยะทาง สิบสอง กิโลเมตร คณะผู้บริหารเทศบาลประกอบด้วย นายเกชา เบญจคาร นายกเทศมนตรี นางจิราพร เบญจคาร รองนายกเทศมนตรี นายสัญชัย ศรีวุฒิชาญ รองนายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาลประกอบด้วย นายพิโชคกองสวัสดิ์ ประธานสภาเทศบาล นายชเวงฟองมณี รองประธานสภา นางจุลีหมัดงะ สมาชิกสภาเทศบาล นายยุทธนา นุ่นเหวา สมาชิกสภาเทศบาล นายวิชัยสมราช สมาชิกสภาเทศบาล นายนพดลสระยะ สมาชิกสภาเทศบาล นางธนาพรเมืองทรัพย์ สมาชิกสภาเทศบาล นายนเรศ หมุดเสน สมาชิกสภาเทศบาล นายอดุลศักดิ์อาดัม สมาชิกสภาเทศบาล นายพรชัยนันทโย สมาชิกสภาเทศบาล นายนิรันดร์ สุเจตวงศ์ เลขานุการสภา ประเภทของการใช้ประโยชน์ที่ดิน เทศบาลตำบลสำนักขาม มีพื้นที่ติดประเทศมาเลเซีย มีศักยภาพในการพัฒนาการท่องเที่ยว เนื่องจากมีสถานบันเทิงเป็นจำนวนมาก มีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียมาเที่ยวอย่างมากมาย ทั้งนี้ คณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ ได้ประกาศกำหนดพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ ซึ่งตำบลสำนักขามได้ถูกกำหนดให้เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ ส่งผลให้เทศบาลตำบลสำนักขามเป็นที่รู้จักของประชาชน นักลงทุนและนักท่องเที่ยวทั่วประเทศ ข้อมูลการประกอบอาชีพ การประกอบอาชีพของประชาชนในเขตเทศบาลตำบลสำนักขาม ประชากรส่วนใหญ่ในเขตเทศบาล มีอาชีพทำสวนยางพารา และรับจ้างกรีดยางพารา รับจ้างในโรงงานอุตสาหกรรมและค้าขาย โดยแยกเป็นประเภทดังนี้ ภาคอุตสาหกรรม ร้อยละหกสิบ ภาคเกษตรกรรม ร้อยละยี่สิบห้า ค้าขาย ร้อยละสิบ และในภาคการท่องเที่ยวและบันเทิง ร้อยละสิบห้า อื่นๆ ร้อยละห้า การอุตสาหกรรมและการท่องเที่ยว มีนิคมอุตสาหกรรมอยู่ระหว่างการดำเนินการก่อสร้าง มีโรงงานอุตสาหกรรมจำนวน สิบเอ็ด แห่ง โรงแรมและรีสอร์ท สี่สิบหก แห่ง สถานที่ท่องเที่ยวประเภทธรรมชาติได้แก่อ่างเก็บน้ำกงสีขาว ห่างจากชุมชนบ้านไทยจังหลนประมาณ สาม กิโลเมตร เป็นสถานที่ในการจัดกิจกรรมแข่งเรือหางยาว ตลาดน้ำ ประเพณีลอยกระทง ประเพณีสงกรานต์ สถานบันเทิงมีผับเทค ร้านอาหาร คาราโอเกะ สปา ตั้งอยู่หมู่ที่ เจ็ด บ้านไทยจังโหลน สถานศึกษา มีสถานศึกษาสี่โรงเรียน คือ โรงเรียนบ้านสำนักขาม โรงเรียนวัดศรีวิเทศ โรงเรียนบ้านหนำหัว โรงเรียนบ้านพรุเตียว และโรงเรียนสามัคคีศาสตร์วิทยา การให้บริการด้านสาธารณสุข มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลศรีประชาเขต ตั้งอยู่หมู่ที่สอง และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพศรีประชาอุทิศ ตั้งอยู่หมู่ที่สาม การนับถือศาสนา ประชากรนับถือศาสนาพุทธร้อยละหกสิบของประชากรทั้งหมด มีวัดสันติวรคุณตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง วัดศรีวิเทศสังฆาราม ตั้งอยู่หมู่ที่สอง และวัดหลักเขต ตั้งอยู่หมู่ที่เจ็ด และสำนักสงฆ์บ้านไร่ออก ตั้งอยู่หมู่ที่สอง และศาลเจ้าแม่กวนอิม ตั้งอยู่หมู่ที่เจ็ด มีผู้นับถือศาสนาอิสลามร้อยละสี่สิบของประชากร มีมัสยิดที่ใช้ประกอบพิธีทางศาสนาจำนวนหกแห่ง คือมัสยิดดารุนอิมาน บ้านสำนักขาม มัสยิดซุกยานิยะ คลองลาปัง ตั้งอยู่หมู่ที่สอง มัสยิดนูรุนฮิดายะ บ้านควนกุล ตั้งอยู่หมู่ที่สาม มัสยิดซุนนะ บ้านพรุเตียวนอก ตั้งอยู่หมู่ที่ห้า มัสยิดบ้านพรุเตียวใน และมัสยิดฟัตฮุลอิสลามี ตั้งอยู่หมู่ที่เจ็ด ประเพณีและวัฒนธรรมที่สำคัญ ประเพณีชักพระ ประเพณีการทำบุญเดือนสิบ ประเพณีลอยกระทง และประเพณีทำบุญขึ้นปีใหม่ ศักยภาพการพัฒนาเทศบาลตำบลสำนักขาม จุดแข็ง มีพรมแดนติดกับประเทศมาเลเซีย เอื้ออำนวยต่อการประกอบธุรกิจการค้า การบริการ การท่องเที่ยว เป็นทำเลที่ตั้งของจุดผ่านแดนถาวร ไทยมาเลเซีย ที่ด่านสะเดา เป็นทำเลที่ตั้งของด่านศุลกากรสะเดา ที่มีการจัดเก็บรายได้สูงที่สุดในประเทศ เป็นเส้นทางการคมนาคมขนส่งเชื่อมโยงไปยังประเทศมาเลเซียและประเทศสิงคโปร์ มีพื้นที่ในการจัดโซนนิ่งคือบ้านไทยจังหลนหมู่ที่เจ็ด มีแหล่งบริการด้านบันเทิง สันทนาการ ศูนย์ประชุม และการท่องเที่ยว และด้านการท่องเที่ยว มีพื้นที่ราบและแหล่งน้ำ มีความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรม จุดอ่อน การจราจรแออัด เนื่องจากโครงสร้างของด่านศุลกากร และขาดถนนสายรอง การขยายตัวของชุมชนแบบไร้ทิศทาง ชุมชนขาดความเข้มแข็ง ชุมชนพึ่งพาการท่องเที่ยวเป็นหลัก ท้องถิ่นขาดบุคลากรและงบประมาณไม่เพียงพอต่อการดำเนินการ ชุมชนมีความเสื่อมโทรมเนื่องจากการเพิ่มขึ้นของประชากรอย่างรวดเร็ว โอกาส มีนักลงทุนและกลุ่มทุนจากภายในและภายนอกสนใจเข้ามาลงทุนประกอบกิจการ เป็นพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษ เป็นเส้นทางคมนาคมเชื่อมโยงสู่ต่างประเทศ มีการขยายด่านศุลกากรแห่งใหม่ เนื้อที่ หกร้อย ไร่ มูลค่า สองพัน ล้านบาท เอื้อต่อการขนส่งสินค้าผ่านแดน พื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจ สาม ฝ่าย ไอ เอ็ม ที จี ที ประกอบด้วยไทย มาเลเซีย และอินโดนีเซีย ยุทธศาสตร์การพัฒนาของเทศบาลตำบลสำนักขาม ยุทธศาสตร์ที่ หนึ่ง การพัฒนาด้านการอาชีพ เศรษฐกิจและท่องเที่ยว เพิ่มศักยภาพการท่องเที่ยว ปรับปรุงพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวให้มีความพร้อมและได้มาตรฐาน สนับสนุนพัฒนากลุ่มอาชีพ เพิ่มรายได้ให้แก่ประชาชนในพื้นที่ สนับสนุนส่งเสริมพัฒนาศูนย์จำหน่ายสินค้าเกษตร และผลิตผลจากภูมิปัญญาท้องถิ่น ส่งเสริมการพัฒนาความเจริญ ด้านเศรษฐกิจของตำบลที่มีอาณาเขตติดต่อกับชายแดนประเทศมาเลเซีย ยุทธศาสตร์ที่ สอง การพัฒนาด้านสังคมและคุณภาพชีวิต การสนับสนุนส่งเสริมการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย การจัดระเบียบ และการรักษาความเรียบร้อยของชุมชน สนับสนุนกิจกรรมผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ป่วยโรคเอดส์ ผู้ด้อยโอกาส การฝึกอบรมสัมมนา ศึกษาดูงานให้กับผู้นำชุมชน คณะกรรมการชุมชน กลุ่มต่างๆ และประชาชนในชุมชน สนับสนุนด้านสาธารณสุข รณรงค์ป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด สนับสนุนส่งเสริมการศึกษาทั้งในระบบและนอกระบบ สนับสนุนส่งเสริมด้านกีฬาและการออกกำลังกาย ยุทธศาสตร์ที่ สาม ด้านสาธารณูปโภคและสาธารณูปการ ก่อสร้างปรับปรุงซ่อมแซมเส้นทางคมนาคม ถนนและคูคลอง จัดให้มีไฟสาธารณะให้ครอบคลุมพื้นที่ พัฒนาแหล่งน้ำบริโภค ยุทธศาสตร์ที่ สี่ ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมสร้างจิตสำนึกให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการคุ้มครองดูแล และใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติอย่างคุ้มค่า จัดให้มีสถานที่กำจัดขยะและถังขยะให้แก่ประชาชน เพิ่มพื้นที่สีเขียว พื้นที่ป่าไม้ และทรัพยากรน้ำ ก่อสร้างระบบบำบัดน้ำเสียรวมของเทศบาล พร้อมติดตั้งระบบตรวจสอบคุณภาพน้ำ ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการมลพิษ ยุทธศาสตร์ที่ ห้า ด้านบริหารและการปกครอง ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน รับฟังความคิดเห็นและความต้องการของประชาชน ตามหลักประชาธิปไตยและหลักธรรมาภิบาล ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้ทราบข้อมูลต่างๆของทางราชการ ส่งเสริมการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่นแบบบูรณาการ การติดตามประเมินผล การวิจัยพัฒนา สนับสนุนให้องค์กรมีเครื่องมือเครื่องใช้ ตลอดจนอาคารสถานที่ให้เหมาะสมกับการปฏิบัติงาน พัฒนาประสิทธิภาพบุคลากร รางวัลที่ได้รับ เกียรติบัตรการรับรองคุณภาพบริการอนามัยสิ่งแวดล้อม เกียรติบัตรการรับรองคุณภาพระบบบริการอนามัยสิ่งแวดล้อม เกียรติบัตรการรับรองคุณภาพระบบบริการอนามัยสิ่งแวดล้อม ภายใต้วิสัยทัศน์ ศูนย์กลางการค้า การขนส่งสินค้าชายแดน การบริการ การท่องเที่ยวและนันทนาการอย่างมีคุณภาพ บนพื้นฐานความสุขของประชาชน